สวัสดีครับ พบกันเช้านี้นะครับบรรยากาศดีมากครับที่ สวนหลวงรเก้านะครับสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ นะครับ วันนี้ก็มาแต่เช้าเลยวันนี้วันเช้าวันพฤหัส นะครับ อากาศดีมาก กลับมาฟ้างสัก ชั่วโมงฮะมาออกกำลังกายสักชั่วโมง นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ เช่นเคยครับกับลุงชาญฮะลุงชาญสอนจานร่อน คนเดิมครับ ลุงชาญคนเดิมครับต้องใส่หน้ากากครับ กันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ นี่คือสถานที่ที่ผม ใช้ กว้างอยู่เป็นประจำ นะครับ อากาศร่มรื่นมากครับวันนี้มีแสงนิดหน่อย เช้าสดชื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ อย่าลืมติดตามลุงชาญสอนจาร่อนนะครับหรือ Uncle Disc Golf นะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันครับ